สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองคำพยากรณ์นะคะ วันนี้แม่หมอจะพามาดูเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดในแต่ละวันในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมจนไปถึงสิ้นเดือนกันเลยนะคะ ว่าสุขภาพของท่านแต่ละคนจะเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นแม่หมอขออำนาจคุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่หมอเคารพนับถือ จงดลจิตดลใจให้คนที่มีบุญสัมพันธ์กับแม่หมอได้เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะคะ เพื่อว่าที่ทุกทุกคนจะได้นำความรู้ที่ได้รับ หรือไพ่ที่เสี่ยงทายว่าไปสุขภาพจะมี ผลอะไรตัวต่อตัวเองในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วจะได้นำไปเป็นแนวทางในการดูแลสุขภาพของตัวเองเพื่อป้องกันโรคต่างๆที่จะตามมาได้นะคะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยแม่หมอจะพาไป หยิบไพ่ของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ เอาละนะคะ เรามาจับกันได้เลยนะคะว่า สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์จะได้ไพ่ใบไหนนะคะ ได้ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ คนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่อพอจับได้ไพ่ใบนี้จะแสดงให้เห็นว่าคนวันอาทิตย์ส่วนมากแล้วช่วงนี้สุขภาพจะแข็งแรงไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บนะคะ แต่จะเป็น เหตุถ้าเกิดจะเป็นก็คนวันอาทิตย์ถ้าได้ใบนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกกินกินยาก ก็จะดูช่วงนี้ก็จะผอมแห้งแรงน้อยทานไม่ค่อยได้นะคะ ก็ถ้าจะให้ดีก็ เลือกอาหารที่มีประโยชน์นะคะ กิน ให้ครบอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เพื่อร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ ภาพโดยรวมแล้วคนวันอาทิตย์สุขภาพร่างกายค่อนข้างจะปกตินะคะ ก็ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วร่างกายคุณจะดูแข็งแรงค่ะสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะค่ะต่อไปนะคะ เรามาดูไพ่ที่ เป็นไพ่สำหรับคนวันจันทร์กันนะคะว่า จะจับได้ไพ่ใบไหนสุขภาพจะเป็นอย่างไรมารับชมกันได้เลยค่ะไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ของเทพพระพุทธนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ สุขภาพ ของท่านในช่วงสัปช่วงกลางเดือนพฤษภานี้จนจนถึงสิ้นเดือนนะคะว่าดูสำหรับคนวันจันทร์จับได้ไพ่เทพพระพุทธนะคะ ช่วงนี้ให้ดูแล รักษาความสะอาดของเรื่องปากและฟันนะคะ อาจจะทำให้เกิด เรื่องของฟันผุหรือไม่ก็ปวดฟันได้นะคะ แล้วก็ เรื่องของระบบทางเดินหายใจหลอดลม แล้วก็ช่วง ปู ช่วงปอดนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการปวดหัวปวดกระบอกตาได้ พวกไมเกรนอาจจะตามมาได้นะคะ ช่วงนี้อย่าเครียดกับงานนะคะ ปล่อยวางแล้ว ทุกอย่างจะดีค่ะ ต่อไปนะคะมาดูไพ่ พยากรณ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารกันนะคะ ว่าจะได้ไพ่ใบไหนนะคะ หยิบแล้วล่ะค่ะ วันนี้โอ้ได้ไพ่ดีมากเลยนะคะ ไพ่พระแม่ปารวตีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ สุขภาพสำหรับคนที่เกิดวันอังคารกันนะคะว่าเราจับได้ไพ่ของพระแม่ปวารตีนะคะ ก็ในช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณระวังเรื่องของระบบทางเดินอาหารท้องอืดท้องเฟ้อเลอเปรี้ยว ปวดท้องจุกแน่น ยอดอกจุกแน่นลิ้นปี่ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ต้องเตรียมยากระเพาะยาเอเอเอ็กโอมิพาโซน ยาธาตุน้ำแดงไว้นะคะ จะทำให้ มี เวลามีโรคกระเพาะอาหารเกิดขึ้นจะได้หาหยูกหายา ได้ทันการนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ จับได้ไพ่นางรจนากับสังทองนะคะ ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับโรคของพวกโรคปวดศีรษะ พวกโรคไมเกรนนะคะ โรคเครียด โรคประสาท โรคซึมเศร้าพวกนี้นะคะสำหรับคนที่ จับได้ไพ่ใบนี้ของวัน พุธนะคะ ก็ เรื่องที่ควรจะปล่อยวางได้ก็ให้ปล่อยวางนะคะ อย่าไปเครียดกับอะไรมันมากมายทำใจให้สบายนะคะ สิ่งไหนที่เป็นพลังงานลบก็ไม่ต้องไปรับมานะคะ มันจะทำให้เราเครียดแล้วก็เป็นไมเกรน เป็นโรคประสาทเปล่าๆนะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นพลังงานลบก็ไปเดินออกไปห่างๆ ไม่ต้องไปใกล้มันนะคะสำหรับวันพฤหัสนะคะ แม่หมอจับได้ไพ่กุมารทองนะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะ ให้ระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อไวรัสนะคะ พวกไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ อี เอ นะคะ รวมไปถึง พวกโรคโควิดต่างๆนะคะ ซึ่งช่วงนี้กำลังระบาดนะคะสำหรับ คนคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ให้ระมัดระวังตัวเองใส่แมสนะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆสำหรับคนที่ พวกเชื้อพวกเชื้อไวรัสตับอักเสบ เอ ตับอักเสบ บี นะคะ อย่าใช้ช้อนกลางล้างมือนะคะ กินร้อนช้อนกลาง พวกนี้จะช่วยในการป้องกันพวกไวรัสในระบบทางเดินอาหารได้นะคะ ต้องต้องระวังอย่างยิ่งเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะต่อไปนะคะเรามาดูไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะว่าจะออกมาเกี่ยวกับโรคอะไรบ้างนะคะ ไพ่เกี่ยวของวันศุกร์นะคะ ได้พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะก็ให้ระวังเรื่องของเอ่อพวกโรคทางของต่อมน้ำเหลืองนะคะโรคมะเร็งพวกเนื้องอกต่างๆนะคะ พวกมะเร็งเต้านมถ้ามีโอกาสก็ตรวจเช็คมะเร็งของ ก้อนที่เต้านมของตัวเองนะคะถ้ามีก็ให้รีบไปพบแพทย์นะคะหรือถ้ามีอาการ พวกน้ำหนักลด มาก หน่อยในช่วงนี้กินไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรต้องรีบไปพบแพทย์ด่วนเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะสำหรับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะจับได้ไพ่พระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะคะคนเกิดวันเสาร์ก็ควรจะระวังโรคที่เกี่ยวกับพวกติดเชื้อ ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัด ฟลู เอ ฟลู บี พวกนี้นะคะแล้วก็ พวกโรคโควิดพวกนี้นะคะไวรัสต่างๆระบบที่ที่มากับโรคทางเดินหายใจนอกจากนี้ก็ยังมีโรคที่เกี่ยวกับโรคกระดูกโรคข้อต่างๆนะคะโรคภูมิแพ้นะคะก็ต้องให้ระวังด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกในการจัดทำนะคะผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยด้วยค่ะ